ในเวลาสั้นๆ ก็ยามขึ้นลิฟต์พร้อมกัน เป็นครั้งคราว คิดกับเขา กับเขาคนนั้นแท้นอน แค่จิ้มหน้าจอ เปิดมือถือเขาก็เห็นหน้าเจ้า ไลน์นัดกันเบิ่งหนัง ชวนไปนั่งกินข้าว นอนเบิ่งฟ้านับดาว โอ้ยหนอมันช่างง่ายได้ เรื่องยากๆสำหรับอาย เป็นเรื่องง่ายๆสำหรับเขา อยากบอกว่ารักสักครั้งเบาๆ ยังได้แค่ส่งสายตาไกลๆ ก็เพราะประตูชีวิตของเจ้า